พัทยาใต้ครับ มีงานแข่งเจ็ตสกีครับ งานเจ็ตสกี สองพันยี่สิบหก นะครับ ต้นมกราคมนะครับ ก็เตรียมตอนนี้เตรียมจัด อุปกรณ์แล้วก็สถานที่นะครับ เอาไว้ แข่งขันกันนะครับ บริเวณหาดพัทยาใต้นะครับ อันนี้คือโป๊ะนะครับ โป๊ะที่แข่งเจ็ตสกีกันนะครับ ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดสถานที่นะครับ เพื่อแข่งขันกันนะครับ โป๊ะสำหรับลงเจ็ตสกีนะครับ สวยงามนะครับก็เป็นท้องทะเลที่ สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจรอบๆชายหาด ว่า เอ่อมีความสวยงาม มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาอาบแดดนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ สี่ห้าโมงเย็นนะครับ ครับ เด็กๆก็มาหาปูกันนะครับ ในชายหาดนี้ครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวแล้ว น่าเป็นหอยนะครับ หอย หอย หอยอะไรลูก รู้ว่าหอยอะไร อ๋อ หอยเสียบนะ เอาจับไปเล่นๆนะครับ ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ หลายๆประเทศนะครับ มีจีน มีฝรั่ง มี อินเดียนะครับ เข้ามาอาบแดดนะครับ ภายในชายหาดพัทยาก็ตอนนี้กำลังจัดแข่งขันนะครับ แข่งขัน แข่งขันเจ็ตสกีนานาชาตินะครับ โอเคครับ เราก็ อยู่กัน ยาวจนถึงการแข่งขันเจ็ตสกีเลยนะครับ ผมก็จะเอา ภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ